สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะพบกับนุกอีกเช่นเคยนะคะ ก็มาอัปเดตรถสวยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นเจ้ารถคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว E Plus นะคะโฉมปี 2017 4 ประตู Highlander เกียร์ออโต้คันนี้เลยนะคะ สีแดงสวยๆสดๆแบบนี้นะคะ บอกก่อนนะว่าสำหรับคันนี้นะคะ เคยทำรีวิวไปแล้วตอนรถเข้านะคะ วันนี้ทำสปาปรับสภาพเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวเพิ่มเติมกันให้ดูอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูสีสวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้เป็นปี 17 รถสวยนะคะ ในราคา 579,000 บาทนะคะ รถมือเดียว คันนี้ไม่วิ่งไปประมาณ 140,000 กว่ากิโลนะคะ ก็จะได้เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลย สีเดิมแท้โรงงานนะคะ ก็คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ แต่งในส่วนของ หน้าล็อกโคมานะคะ ปกติปีโฉมปีนี้นะคะ ปี 17 ก็ จะเป็นหน้าเดิมจะเป็นหน้าแหลมๆนะคะ อันนี้แต่งหน้าล็อกโคมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่แม็กมาให้พร้อมเลยนะคะ ใครที่ชอบห้ามพลาดสำหรับคันนี้นะคะ 579,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดออปชั่นกันนะว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง มาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็กระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ นี่ แต่งหน้าล็อกโคมาคือสวยมากนะคะ ใครที่หาสีแดงอยู่ห้ามพลาดเลยไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะอันนี้รถเข้ามาก็จะเป็นสเปค ป้ายนี้เลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ สีแดงสวยๆเดิมๆนะคะ ทั้งคัน นี่สวยเดิม เปลี่ยนแค่กระจังหน้าล็อกโคมาเท่านั้นนะคะ มาพร้อมล้อแม็กอลลอยนะคะ ขนาด 18 นิ้ว รถปรับสภาพเรียบร้อยนะคะ สีสวยมากกระจกข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำ ติดฟิล์มมาพร้อมรอบคันนะคะ พร้อมคิ้วกันสาดด้านบน กระจกเดิมๆทุกบานนะคะ รถไม่มีโดนเปลี่ยนกระจกมาแน่นอน เดิมๆทุกบาน มีโลโก้ที่กระจกนะคะ อ่ะ เปิดมาดูด้านในกัน ให้ดูเลขไมล์ก่อน คันนี้นะคะ ไมล์วิ่ง 140,000 กว่ากิโลนะคะ ภายใน คอนโซลสีดำได้เบาะผ้าสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เบาะเดิมจากโรงงานเลย คันนี้นะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ สภาพก็เข้ามาประมาณนี้นะคะ นี่รถสวย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยไม่ช้ำไม่สึกหรอนะคะ รับสายโทรศัพท์เข้าออกสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้หมด มาพร้อมเกียร์ออโต้ แอร์อนาล็อกนะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนแท้จากโรงงานเลย นี่จอแท้นะคะ จอเดิมแท้โรงงาน ฟังวิทยุ FM นะคะ เครื่องเล่น CD ได้หมดเลย ตามคอนโซลรถก็ไม่ช้ำนะคะ อันนี้รถเข้ามาสเปคสภาพประมาณนี้เลย ตามหัวน็อตนะคะ ซอกประตูก็เดิมๆนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมๆมีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะกระจก ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจน ขอบประตูนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูรถจริงและทดลองขับได้ พอล้างออกมาคือสวยแล้วก็เงาด้วยสำหรับสีแดงนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาด พอล้างออกมาคือรถเงามาก สีสวยมากนะคะ ตัว Prerunner นะคะโลโก้ สติกเกอร์มาครบหมด โลโก้รถมาครบหมดนะคะ คันนี้เป็นตัว e Plus นะคะโลโก้รถมาครบหมด Hilux Revo นะคะ มีกล้องถอยด้วย นี่แม็กไลเนอร์ นี่ล้างแล้วนะคะ ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยนะคะ มองแทบไม่เห็นเลย รถของเราจะคัดรถเข้ามาอยู่แล้วนะคะก็ จะเป็นรถที่เกรด A รถเกรด A นะคะเกือบ 100% จะเป็นรถมือเดียวนะคะ คัดรถเข้ามา 579,000 บาทเท่านั้นนะคะใครที่หาสเปคนี้อยู่ห้ามพลาดเลยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยถือแค่เอกสารมา เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะ150 แรงม้าเครื่องยนต์ดีเซล นี่สภาพรถ สวยมากนะคะ เครื่องเดิมแห้งไม่มีเยิ้มนะคะตามหัวน็อตไม่มีขยับเลยเม็ดอาร์ตชัดเจน มาร์คสีจากโรงงานนะคะชัดเจน นี่น็อตเดิมไม่มีขยับ ถ่ายให้ดูชัดๆเลย บาร์โค้ดจากโรงงานนะคะตามหัวน็อตไม่มีขยับเลย เพจรถ สติกเกอร์มอกโรงงานนะคะ มาร์คสีโรงงาน เครื่องเดิมนะคะเครื่องแห้งไม่มีเยิ้ม เราการันตีไม่มีรับรถที่แบบเปลี่ยนเครื่องยนต์มาขายแน่นอนนะคะลูกค้าตรวจเช็คประวัติได้ มีระบบ ABS มาพร้อมฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับเลยตาปั๊มโตโยต้าฝากระโปรงชัดเจน แผ่นกันความร้อนนะคะนี่เม็ดอาร์ตฝากระโปรง สติกเกอร์โรงงาน เปิดรถให้ดูทุกคันคือรถสวยหมดทุกคันนะคะที่ร้านเราคัดรถเข้ามาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ นี่เช็คแหล่งที่มาได้ชัดเจนนะคะรถของเรารับเข้ามาเนี่ยไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะเล่มมีพร้อมโอนทุกคันนะคะไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะคะเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะลูกค้าตรวจเช็คประวัติแหล่งที่มาได้นะคะ ใครที่สนใจสำหรับรถคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว E Plus ปี 2017 คันนี้นะคะ ในราคา 579,000 บาทเท่านั้น สีแดงสวยๆสดๆแบบนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะติดต่อมาหานุกได้เลยที่เบอร์ 098 627 6826 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ยังไงฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สีแดงนานๆจะเข้ามา มาไวไปไวแน่นอนนะคะ สนใจยังไงติดต่อมาได้เลยนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆ มาอัปเดตเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะ วันนี้ก็ขอฝากในส่วนของรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ